มันติดกระดาษแล้ว
ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้วันลอยกระทงนะครับ ก็ได้มีการมา จุดโคมลอยเล่นๆกันนะฮะที่ บริเวณชายหาดบางเบิดนะครับเนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ค่อนข้างมีลมเล็กน้อยนะฮะบางอันก็ขึ้นได้อย่างสวยงามบางอันก็ขึ้นแบบ ไม่ค่อยอยากจะขึ้นนะนี่ครับ เนี่ยครับ ซึ่งทางเหนือเขาเรียกว่ายี่เป็งนะฮะแต่ทางนี้เขาเรียกโคมลอยนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณ 4-5 อันนะจุดกันนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากนะฮะ ตรงนี้ก็ ไม่มีเครื่องบินนะเพราะว่า ปะทิวชุมพรทางนี้จะไม่มีเครื่องบินลงช่วงเวลานี้ครับก็จุดได้นะฮะ แต่บางเขตก็จุดไม่ได้เพราะว่า อยู่ในเส้นทางบินเขาก็ห้ามนะฮะครับผม เพราะว่ามันจะรบกวน ระบบ อากาศยานนะฮะ เนี่ยครับ ด้านนู้นจะเป็นทะเลนะฮะมันก็มืดเล็กน้อยเพราะว่า อาจจะมองไม่เห็นนะฮะช่วงนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ฮะบางอันไม่ขึ้นนะฮะส่วนที่ขึ้นแล้วด้านบนนะครับ
กำลังเงี้ยสวย
อ๋อขึ้นไปครบเลยนะฮะ5 อันนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ เมื่อกี้จุด5นะฮะนี่3อันที่2นะครับเป็น5นะครับ
วุฒิทีเดียวรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้แต่ไม่ได้ไปกับผมแล้ว
เฮ้ยไปนู้นไปนู้นแล้วอ่ะตาม ไปไก่วุฒิสองรอบแล้วอ่ะ
นู่นนะไปนู่นแล้วอ่ะ เอาพี่มาเอา
ไอ้วุฒิมึงเลี้ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวกูแล้วกูแซงมึงแล้วอ่ะ
แม่ไม่ต้องรู้อ่ะ
ดูพอดีแล้ว ไปลงไปแบ่งโน้น
ครับ กูให้โอกาสมึง นับหนึ่งสิบ หนึ่ง
ครับผมวันลอยกระทงครับSunitJoครับ
เหี้ย